สวัสดีค่ะชาวราศีกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคมนะคะ ใกล้สิ้นปีแล้วจะขึ้นปีใหม่ด้วยนะ มาเช็คดวงกันหน่อยนะคะ ความรักการงานการเงินสุขภาพโชคลาภเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวมทั่วไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ให้รับพลังดีพลังบวกไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเป็นยังไงกันบ้างชาวราศีกัน Knight of Wands The Hierophant สิบดาบ สองไม้เท้า The Emperor The Fool หนึ่งดาบ เก้าเหรียญ ห้าถ้วย สามถ้วย ไพ่ใต้สำรับใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้า ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะ อ่า ไม่ใช่ชาวราศีสิงห์ขอโทษค่ะ ชาวราศีกันเนาะ ชาวราศีกัน การงานของคุณใครบางคนเนี่ยอยาก move on แล้วและอยากเปลี่ยนแปลงงานไปเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานหรือโยกย้ายสถานที่ทำงานใหม่ๆ อืม อาจจะเป็นบริษัทเดิมแต่ว่ามีอีกที่หนึ่งแล้วคุณต้องย้ายไปอะไรแบบนี้นะ หรือว่าติดต่องานใหม่ดีลงานใหม่ เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ คุณสามารถไปได้สามารถทำได้แต่อาจจะเหนื่อยในการเดินทางหรือหาที่พักอาศัยใหม่นะ จะยุ่งยากนิดนึง ให้ระมัดระวังสุขภาพนะคะ ได้รับสิทธิ์ดาบเลยนะ อาจจะเป็นโรคเก่ากำเริบนะคะ เป็นเป็นหายหายหรือว่าทำงานหนักมากเกินไปเหนื่อยเพลียนะ อาจจะต้องเดินทาง น่าจะเหนื่อยจากการเดินทางมากกว่านะ แล้วก็ให้ระมัดระวังถ้าใครลงทุนเองหรือว่ามีผู้ร่วมทุนมีหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ระวังโดนโกง ถูกหลอกถูกโกง ให้เช็คนิดนึงนะคะ ให้ละเอียดรอบคอบในเรื่องเอกสารและการเงินนะคะ เพราะว่ามีไพ่การเงินขึ้นแค่ใบเดียวนะคะ อืม Hierophant ถ้าถามว่างานใหม่ที่ได้จะสำเร็จไหม สำเร็จนะคะ ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่ว่ามันก็จะต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะ บางที อืม มีผู้ใหญ่เมตตา มีผู้ใหญ่เป็น backup นะคะ แต่บางคนไม่มีเลยจริงๆเนี่ย มีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยความเก่งของตัวเอง เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็น เป็นคนเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ ศึกษาหาความรู้อะไรก็จะทะลุปุโป่งอ่ะ เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ เป็นครูบาอาจารย์ได้ค่อนข้างดีนะคะ The Fool ก็บอกอยู่แล้วว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใครจะสมัครงานหรือทำงานโยกย้ายที่อยู่หรือย้ายงานอะไรแบบนี้มีโอกาสสำเร็จนะคะ แต่อุปสรรคก็จะมีบ้างเนาะ เพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา ไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ตัดเนาะ อืม กว่าจะผ่านไปได้ก็ เหนื่อยอยู่เหมือนกัน ต้อง ต้องแบบเซียนจริง แล้วก็โชคโชนอยู่เหมือนกัน แต่คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ให้เข้าหาผู้ใหญ่ ใครบางคนติดต่อเกี่ยวกับ เอ่อ เจ้านายที่ ระดับ ซี อี โอ หรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็เข้าหาเขาไปพูดคุยกับเขาได้นะคะ มี Emperor ขึ้นนะคะ อาจจะต้องมีคนชาวราศีเมษเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นบางคนนะ หรือชาวราศีพฤษภเข้ามาช่วยเหลือนะคะ มีเกณฑ์เดินทางทั้งในต่างในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ อืม คุณเป็นคนมองกันไกลวางแผนไว้บ้างแล้ว ใครบางคนทำธุรกิจส่วนตัวเป็นออนไลน์จะได้เงินล่าช้า เงินที่ได้จะล่าช้าออกไปนะคะ นัดจ่ายวันนี้อาจจะเลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ทำให้คุณเฟลวิตกกังวลเซ็งเบื่อ จากงานที่ดองที่ยังไม่จบสิ้นนะคะ และจากการเงินแทนที่จะได้เร็วก็แบบถูกเลื่อนออกไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรยังไงก็สำเร็จนะ มีไพ่สามถ้วยขึ้นมา หรือใครบางคนทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานสามคน หรือว่ามีทีมงานอะไรของคุณนะสามคนนะคะ อืม มีการปิดจบงานได้ แล้วก็มีการเฉลิมฉลองนะ มีข่าวดีเข้ามาให้ประสบความสำเร็จนะ อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การงานมันจะโฟลว์ขึ้นนะคะ ในอนาคตนะคะ ไพ่ตกตำแหน่งอนาคตนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่การเงินเพิ่มหน่อยนะคะ การเงินของชาวราศีกันเป็นยังไงบ้าง ในเดือนธันวา อืม ไพ่ดาบขึ้นมาค่อนข้างยาก ใครติดต่อสื่อสารเรื่องการเงินนะ กับธนาคารไปกู้หรืออะไรเงี้ย มันจะยากผ่านยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ อืม เกี่ยวกับค้าขายหรือว่ารอการเงินอะไรอยู่ มันจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ต้องขวนขวาย เหนื่อยยากลำบาก อืม กว่าจะได้มา มันไม่ใช่ง่ายต้องผ่านอุปสรรคอะไรมามากทีเดียว มีเรื่องให้หงุดหงิดใจ ไม่สบายใจ ที่มันยังไม่ ไม่ทันได้ทันทีอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ เจ็ดดาบ มันต้องใช้ อะไรลับๆอะ ใต้โต๊ะ ทำอะไรที่การเงินที่จะได้มาตรงเนี้ย มันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษ หรือบางคนเนี่ยระวังการเงินหาย ถูกหลอกถูกโกง เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ ถูกลักขโมยผลงานหรือขโมยการเงิน อะไรแบบนี้ด้วยได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักนะคะ ความรักใครก็ตามที่ยังโสดอยู่นะ ถ้าอยากจะจีบใครมีลุ้นนะคะ มีโอกาสที่จะจีบติด มีโอกาสจีบได้นะ แต่ว่าต้องหลุดออกมาจาก toxic เก่าๆเดิมๆก่อนนะคะ ที่คุณแบบผิดหวังอกหักมา แล้วก็ไม่สมหวังในความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าคุณแบบ move on ได้แล้วคุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ เพราะว่าไพ่เจ้าชะตาตอนนี้เป็น Nine of Wands คุณค่อนข้างที่มีแรงมีปรารถนา พร้อมที่จะแบบลุยต่อไปข้างหน้าอะไรแบบนี้นะ ใครบางคนก็เป็น The Fool อ่ะ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครใหม่ในตอนนี้นะ อยากจะรักอิสระชิลๆหรือชอบความสัมพันธ์ที่แบบ เออไม่ได้ยึดติดมาก ไม่ได้คบใครจริงจังนะ รักทุกคนอะไรแบบนี้นะ แบบ playboy playgirl อะไรแบบนี้เป็นต้น ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ใครบางคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ บางคนไม่มีใครก็อยู่เป็นโสดๆเนี่ย โสดโสดสวยๆ เลิศเชิดหยิ่ง โสดสวยรวยเวอร์ อยู่ไป ชิลๆของฉันไป ไม่มีใครฉันก็อยู่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ ถ้าใครมีแล้ว ใครเจอแล้วนะคะ ค่อนข้างที่ สมบูรณ์ ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียว อืม ไปต่อกันได้ยาวๆ เพราะว่าไพ่สรุปและแนวโน้มมันค่อนข้างดี ไพ่สามถ้วยเนี่ยแบบเฉลิมฉลองกันเลย คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็คบกันต่อได้ในระยะยาวนะคะ อืม เพื่อนรอบข้างก็ดี แล้วก็คนในครอบครัวก็เห็นด้วยนะ ใครบางคนเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูไพ่นางฟ้านะ ว่านางฟ้าแนะนำอะไรให้กับชาวราศีกันย์บ้าง ให้นางฟ้าแนะนำอะไร very soon นี่ไง ที่เมื่อกี้บอกแล้วว่ามีลุ้นถ้าไปจีบใครนะ มีโอกาสจีบติดแล้วก็จะได้เร็วๆนี้นะคะ Calling your soulmate นะคะ ถ้าคุณอยากได้ยังไงคุณจงเป็นคนอย่างนั้นก่อนนะคะ ด้วยความแรงปรารถนาของคุณนะคะ ร้องขออธิษฐานจิตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เขาจะเหวี่ยงคนคล้ายๆลักษณะของคุณนะมาให้นะคะนี่ไง ใครบางคนก็ไปอธิษฐานจิตเลยขอ เอ่อ ขอความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครเป็นสายมูไปวัดคงวัดแขกหรือไปตึกเกสรหรือเปล่านะ ไปหาพระแม่ พระแม่ลักษมีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ บางคนก็ไปมีคนไปขอความรักนะคะ จะประสบความสำเร็จนะ ดูท่าแล้ว เพราะว่าไพ่ very soon ขึ้นมาแล้ว Wedding ว้าวมาก อืม มีโอกาสแต่งงานฟ้าผ่านะ อันนี้ไม่ใช่กรณีใหม่นะ กรณีคนที่ใครก็ตามที่คบมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้น แล้วคุณไปขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้เข้ามาสู่ขออะไรแบบนี้นะ มีเกณฑ์ได้ wedding แน่ๆต้นอาจจะเป็นต้นปีหน้าหรือเดือนธันวาใครใครก็ตามนะ ที่ยังไม่ได้แต่งงานนี่เห็นไหม เป็นไปได้ค่อนข้างสูงให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หรือใครวางแผนมาแล้ว แล้วก็อาจจะล้มเลิกไปด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานา หรือโรคโควิด หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เลื่อนออกมาเนี่ย มันจะมีเกณฑ์เลื่อนเปลี่ยนแปลงอะไรก็ถูกเลื่อนออกไป เนี่ยทำให้คุณ สมใจสักทีก็คราวนี้แหละนะ ไม่ธันวาก็อาจจะเป็นมกราอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุขภาพคุณเป็นยังไงบ้าง สุข สุขภาพเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะอันนี้ อ่า ค่อนข้างที่จะเจ็บป่วยซ้ำซากนะ ใครบางคนน่ะ อาจจะเล็ก เล็กๆน้อยๆ ใครบางคนเจ็บป่วยมากจากโรคที่มันแฝงอยู่ในร่างกายเรา แล้วเราไม่รู้อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นปะทุขึ้นมาในเดือนธันวานะคะ ให้ระวังปวดหลังปวดกระดูกนะคะ อืม แล้วก็ อะไรอีก ระวังเป็นโรคเครียด คิดเยอะคิดมาก ปวดหลังบ่าไหล่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีปัญหาในช่วง ขาช่วงข้อพับข้อเท้าอะไรแบบนี้ ให้ระวังเท้าพลิกเท้าแพงหรือเดินสะดุดอะไรหกล้มอะไรเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะ เอิ่ม นอกนั้นมันไม่มีอะไรมาก ดูโชคลาภกัน มีโชคมีลาภไหมคะชาวราศีกันย์ มีโชคลาภไหมเอ่ย The Devil The Lover Judgment โอ้ไพ่ใบใหญ่ทั้งนั้นเลย แปดไม้เท้าแล้วก็ราชินีถือดาบนะคะ โชคลาภมาจากอะไรจะได้เงินมาจาก แฟนจากคู่ครองได้เงินลับๆมาหรือได้เงินมาโดยเสน่หาเสน่ห์แรงมากๆอืมมีเกณฑ์ที่ได้มาแบบ เอ่อ ไม่คิดว่าเราจะได้แล้วเราก็ได้มาอืมโดยเสน่หาการเงินแบบลับๆหรือได้การเงินที่ยุ่งยากซับซ้อนกว่าจะได้มาเราไปทำอะไรที่แบบ อาจจะผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวแต่ว่ามันเป็นเงินที่ ที่เราควรจะได้อะไรประมาณนี้คุณจะได้ตามที่คุณคาดหวังไว้เลยนะไพ่ใบนี้เกิดขึ้น adjustment น่ะจะได้รับในสิ่งนั้น ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้จากเพศตรงข้าม นะคะ หรือจากที่คุณเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยตัวเองอาจจะเป็นงานจากฝีมือของคุณก็ได้คุณก็รับงานมาค่อนข้าง หนักหน่วงนะแต่ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคุณเป็นราชินีถือดาบอาจจะเป็นค่าคอมจากการขายรถขายชิ้นใหญ่ๆที่ดินอสังหาต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่พระพิฆเนศนะว่าพระองค์จะแนะนำเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตยังไง Surrender Spiritual Quiz Stand fastness ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ให้คุณอย่าหวั่นไหว จงคงเส้นคงวา ให้ทำงานของคุณไปเรื่อยๆ ให้ดำเนินชีวิตของคุณไปอย่างปกติสุข อืม ไม่มีปัญหาอะไรกับคนรอบข้าง ใครมายั่วยุอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้วางใจนิ่งๆ นิ่งเฉยนะ สงบสยบความเคลื่อนไหว และให้ตั้งใจในสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังไว้ ให้เดินต่อไปข้างหน้านะคะ อย่าถอยหลัง ถ้าเหนื่อยนะก็พักบ้างก็ได้ พักเพื่ออะไร อันนี้มันเหมือนแปลว่ายอมแพ้นะ แต่ว่าบางบางทีอ่ะ เอ่อ บางสิ่งบางอย่างเราหยวนได้ก็หยวนไป เพื่อให้เราประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างนะ อืม เพราะว่าถ้าเรายึดติดอะไรมากๆไปมันอาจจะพังได้ มันอะไรอะไรเกิดขึ้นได้เสมอ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและฟังคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ